สวัสดีนะคะ ชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงมิถุนายนนะคะสำหรับเดือนนี้นะดาวพุธนะคะค่อนข้างที่จะ เป็นดาวประจำตัวเราอะนะโดน บีบหลายอย่างนะมีความวิปริตเกิดขึ้นด้วยและเจอคู่ศัตรูแน่นอนส่งผลกับจิตใจของเราแน่นอนนะคะแต่ว่านะราชาโชคก็กำลังมานะจะมาอยู่ในภพอะไรส่งผลเรื่องอะไรเดี๋ยวไปฟังในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่ เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะดูจากลัคนาราศีจะแม่นยำที่สุดนะคะใครไม่ทราบค่อยดูจากราศีนะถ้าเห็นว่านะคลิปเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อยากได้รับฟังอย่างนี้ทุกเดือนนะเพื่อที่จะวางแผนชีวิตก็กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับเนื้อหานะคะรูปภาพของดวงดาวนะคะก็นะประมาณนี้นะคะ สำหรับดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนนะคะเป็นดาวพุธนะดาวพุธเนี่ย เข้าขั้นว่าวิปริตแล้วก็โดนเบียดเบียนอะไรเงี้ยเจอคู่ศัตรูด้วยซึ่งดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของเรานะเป็นเรื่องของตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะสินทรัพย์รถยนต์บ้านช่องนะคะแสดงว่าต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ในส่วนต่างๆของสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะเปลี่ยนแปลงบทบาทนะคะ อะไรแบบนี้ได้ในขณะเดียวกันนะดาวพุธส่งผลให้ นะคะค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกท้อนะแล้วก็ อดทนต่ำลงนะคะสมาธิก็สั้นลงด้วยนะเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอะ่ะเพราะว่าดาวพุธนะคะถือว่าไม่ค่อยโอเคนะคะแล้วก็เดินวิปริตแถมยังเจอราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูด้วยนะคะ ราหูกับพุธเนี่ยจะอยู่ยาวๆก็คือตั้งแต่เดือน เมษาปลายเดือนเมษา ข้ามพฤษภามิถุนาแล้วจะ เดินหน้าก็คือย้ายภพในประมาณกรกฎาคมต้นเดือนเลยดังนั้นเนี่ยในช่วงนะคะเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่9มิถุนายนไปปัญหาติดขัดในเรื่องของลูกค้าบ้างนะคะในเรื่องของการสื่อสารเจรจาดีลงานไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เรา หยุดชะงักหรือมีปัญหาทั้งในเรื่องของครอบครัวสินทรัพย์นะเรื่องบ้านช่องอะไรก็หยุดชะงักกันไปหมดหรือว่ามีอุปสรรคในเรื่องของคนในครอบครัวภาระต่างๆนะการขยับไปข้างหน้าพูดเลยว่าค่อนข้างยากเพราะว่าดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะมาติดอยู่ในภพวินาศแล้วก็เจอดาวพุธดาวของตัวเองด้วย คิดอะไรทำอะไรนะค่อนข้างขยับยากสำหรับมิถุนนะคะในช่วงจังหวะนี้9มิถุนายนไปนะคะดาวพุธจะเริ่มเดินหน้านะคะการเดินหน้าก็คือแยกออกจากราหูนั่นเองเท่ากับเหมือนคู่ศัตรูที่คลุกวงในนะตบตีกันมานานนะคะจะมีเกณฑ์ที่จะ ค่อยๆขยับองศาจากวันที่9มิถุนายนแยกออกจากกันนะคะซึ่งต้องใช้คำว่าค่อยๆแยกนะดังนั้นเนี่ย ในช่วง9มิถุนายนไปถือว่าค่อยๆคลี่คลายไปทีละจุดดังนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ ใช้สติให้มากนะและดาวพุธก็จะเดินดีขึ้นเราก็จะกลับมามีสตินะคะ มีพละกำลังนะคะแล้วก็สามารถจะฝ่าฟันปัญหาไปได้นะมันจะผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละว่าอดทนได้มากแค่ไหนนะคะใช้สติปัญญาได้มากแค่ไหนนะเอาเป็นว่าหลัง9มิถุนายนปัญหาติดขัดนะคะในเรื่องต่างๆจะมีแนวทางคลี่คลายไปเรื่อยๆเรียกว่าประมาณสัก2กรกฎาคมนะก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ดาวพุธก็จะย้ายมาทับลัคนานะถือว่า ปัญหาก็คือจะจบสิ้นไปในระดับหนึ่งนะคะสำหรับวันที่2มิถุนายนนะต้นเดือนเลยดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวลาภผลและอรินะคะจะย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ดาวอังคารนะคะถูกเล็งด้วยดาวเสาร์นะคะก็คือคู่37เนี่ยนะเป็นคู่ศัตรูนะคะดังนั้นเนี่ย ลาภผลนะคะอยู่ในเรือนการเงินแต่มีกำลังเป็นนิจนะคะ อริก็มาอยู่ในเรือนการเงินมีกำลังเป็นนิจด้วยเหมือนกันนะมีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจุกจิกเยอะแยะนะคะแล้วก็การเงินถือว่าการรับเข้าก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอาจจะมาเป็นลูกย่อยนะจะลูกย่อยลูกใหญ่ช่วงนี้ก็รับไปเถอะนะคะแล้วก็อดทนให้มากด้วยเพราะลูกค้าจะไม่ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยการเงินต้องถือว่าต้องรัดเข็มขัดให้มากนะลูกหลานหรือคนที่เรา support เขายังไรเสียนะคะต้อง หัดให้เขาดูแลตัวเองด้วยนะคะเราเนี่ย นะต้องเลี้ยงคนไปด้วยดูแลบริวารเยอะนะสำหรับมิถุนมีความห่วงใยเยอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็จะรับไว้เองหมดดังนั้นนะคะต้องหัดบ้างนะให้ลูกหลานให้คนที่เรา support เนี่ยคิดอ่านบ้างนะคะมันถึงจะช่วยได้ในระยะยาวนะคะสำหรับดาวอังคารนะการเงินเล็งกับ ดาวเสาร์ นะคะเป็นคู่ศัตรูเป็นดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะนอกจากนี้ยังเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับ การ มีปากเสียงก็ได้ทะเลาะวิวาทรวมไปถึงอุบัติเหตุนะคะสุขภาพแต่เป็นในลักษณะของการเป็นแผลนะเรื่องของการกระแทกเรื่องของการถูกเจาะการถูกฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเข้ากับดวงมากๆนะคะตั้งแต่2มิถุนายนไปนะใครที่อยากฟาดเคราะห์หรือว่าถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปด้วยการฉีดวัคซีนก็ได้นะคะ รวมไปถึงเรื่องของการหกล้มกระแทกอันนี้ก็ต้องระวังด้วยการเป็นบาดแผลอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันนะในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเสียเลือดนะคะในเรื่องของฟันนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องระมัดระวัง สำหรับดาวอาทิตย์นะคะเนี่ยแหละเป็นจุดราชาโชคต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่15มิถุนายนนะคะกลางเดือนนะสำหรับคำว่าราชาโชคของเรานะคะราชาโชคจะ ย้ายเข้าทับลัคนาเรานะคะราชาโชคเรื่องอะไรนะคะเป็นเรื่องของสหัชชะก็คือเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมแวดวง จะนำโชคลาภมาให้นะคาดว่าจะมีการงานเนี่ยหรือว่า โอกาสทางการเงินเข้ามาจากคนรอบตัวนะคะดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะก็พยายามติดต่อสังคมนะถ้าเบื่อถ้าเซ็งนะคะก็พอ15มิถุนายนไปแล้วต้องปรับอารมณ์นิดนึงนะเพราะว่าลาภผลของเราจะมาจากสิ่งเหล่านี้นะคะการเก็บตัวการซึมเศร้าหรือการเครียดเนี่ยนะคะสะบัดทิ้งไปก่อนนะรับราชาโชคก่อนนะคะ โชคลาภที่เข้ามานะคะจะมีดาวศุกร์อยู่ร่วมด้วยนะคะดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายตอนท้ายเดือนดังนั้นเนี่ยจะเป็น16ทับลัคนานะคะดาวศุกร์เป็นดาวเจริญวินาศและปุตตะนะคะทับลัคนามีเกณฑ์ที่จะ มีโชคลาภนะแบบคาดไม่ถึงมานะคะนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะลูกค้าที่มาจากไหนไม่รู้ออนไลน์ก็ได้นะคะรวมถึงการงานหรือโครงงานใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้ว เอามาให้เราได้เกี่ยวข้องแล้วได้เป็นเงินเป็นทองเป็นการงานอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะลูกหลานนะคะอาจจะ เขาเรียกว่า ปกตินะมีค่าใช้จ่ายกับลูกหลานในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องชื่นใจหรือมองเห็นความพยายามอะไรบางอย่างของลูกหลานแล้วแบบมันก็เป็นกำลังใจกับเรานะคะเกิดขึ้นก็ได้นะลูกหลานบริวารอะไรเงี้ยนะคะที่กำลังท้อกำลังเซ็งกับ ภาระอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาให้ชื่นใจบ้างนะคะดาวอาทิตย์นะคะก็จะทับลัคนาไป1เดือนเต็มดังนั้นนะคะจังหวะนี้มีโชคจากแวดวงสังคมนะคะจากคนอื่นๆรอบตัวเพื่อนฝูงเนี่ยนะติดต่อดูนะคะใครที่งานไม่มีลองหาทางเพื่อนนะคะใครที่อยากจะได้งานก็ลองแวดวงนะลงโฆษณาหรือว่าบอกต่ออะไรแบบนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทำแล้วดีนะสำหรับวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ สำหรับ ดาวพฤหัสนะคะยังอยู่ในภพสุภะอยู่นะคะเป็นการงานและปัตตนิอยู่สุภะนะคะถือว่าจะเริ่มเดินวิปริตนะตั้งแต่16มิถุนากลางเดือนไปนะผลดีที่เกิดขึ้นนะคะบางท่านก็ได้รับเต็มที่ไปบางท่านก็มากน้อยไม่เท่ากันนะมันแล้วแต่คุณภาพดาวในพื้นดวงของเรานะคะ ฟังคลิป YouTube คลิปเดียวไม่สามารถบอกชีวิตของทุกคนที่ฟังได้ตรงหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะดังนั้นพื้นฐานดวงชะตาของคนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะคร่าวๆในที่นี้ก็คือเรื่องเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะดีร้ายอย่างไรกับดาวอะไรของเราในเดือนนี้นะฟังเป็น guideline นะคะ ดาวพฤหัสถอยหลัง16มิถุนายนดังนั้นเนี่ยนะคะผลที่ได้รับจากดาวพฤหัสก็จะต้องลดกำลังลงเรื่อยๆนะคะส่งผลให้เรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีการ drop ลงอีกแล้วนะคะแต่อาจจะข้อดีก็คือมีงานเก่าๆที่วนกลับมาให้ทำได้นะเป็นการย้อนหลังนะคะหรือไม่นะคะก็เรื่องความรักคู่ครองนะคะมีการ return กลับมาหรือว่า ความรักที่ดูเหมือนกำลังไปได้ดีในบางคู่ก็เริ่มที่จะแปลกๆงงๆอยู่ในสภาวะแบบ ไร้ทิศทางก็ได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยคู่ค้าคู่สัญญานะคะจะมีการ drop ลงนะดังนั้นเนี่ยนะคะเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่กำลังถอยลงนะคะดาวเสาร์นะคะอยู่เป็นเกษตราธิบดีในภพมรณะนะคะ ค่าใช้จ่ายถือว่ายังเยอะอยู่นะคะหนี้สินที่จะเกิดขึ้นนะใครที่ต้องการก่อหนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นหนี้แน่นอนนะคะและเป็นหนี้ก้อนใหญ่ด้วยเพราะว่าเสาร์ส่งกำลังได้ถึงราหูในภพวินาศนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้บางคนเป็นหนี้แล้วเอามาต่อทุนนะก็โอเคนะบางคนเป็นหนี้ที่ยังไม่รู้จะทำยังไงกับหนี้ก้อนนี้ก็เป็นได้เหมือนกันเพราะอยู่ในภพวินาศนะคะ สำหรับราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะอยู่ในภพวินาศต้องเรียนตามตรงว่านะคะสุภะเป็นวินาศนะคะการได้ดีเนี่ยต้องไปยากๆต้องไปไกลๆนะคะการไปอยู่ต่างประเทศสำหรับบางท่านถือเป็นการประสบความสำเร็จนอกจากนี้นะคะ ต้องดูทักษะจรปีของแต่ละท่านว่าราหูดีไหมถ้าราหูดีท่านก็จะมีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงแต่ถ้าไม่ดีมันก็จะกลายเป็นความเสียหายหรือเรื่องของหนี้สินความเสียหายที่คาดไม่ถึงด้วยเช่นกันสำหรับดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพพันธุนะคะย้ายมานะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะดาวพระเกต ส่งผลในเรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของ อาจจะมีการทำบุญบ้านก็ได้สำหรับบางคนเรื่องของ พระเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะรวมถึงอาจจะมีงานด่วนเกี่ยวกับครอบครัวกิจกรรมนะคะที่เข้าไปเกี่ยวข้องได้นะอย่างที่บอกเช่นมีการเปลี่ยนแปลงที่บ้านการจัดสถานที่ใหม่เพื่อที่จะทำงานมุมนู้นมุมนี้นะการดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมธุรกิจเปลี่ยนแปลงจากเช่าตรงอื่นมาอยู่ที่บ้านก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ย โดยรวมประมาณนี้แต่ว่าพูดให้ใจชื้นขึ้นอีกนิดนึงว่าสิ้นเดือนนะ25มิถุนายนไปดาวศุกร์ก็จะย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชคเบิ้ลเข้าไปอีกดวงหนึ่งดังนั้นเนี่ยนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะค่อยๆเข้ามานะแล้วก็ติดตามฟังคลิปจะได้รู้ว่าอะไรมันดีในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ